ในโลกของเทคโนโลยีทางการทหารความเร็วคือทุกสิ่งและหนึ่งในเทคโนโลยีที่กำลังสร้างความฮือฮาอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ก็คือ Hyper Velocity Gliding Projectile หรือ HVGP อาวุธที่ถูกออกแบบมาให้พุ่งทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า ทะลวงทลายเป้าหมายอย่างแม่นยำราวกับสายฟ้าฟาด หลายประเทศกำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีนี้ เพราะใครที่ครอบครองก่อนก็เหมือนถือกุญแจแห่งความได้เปรียบในสนามรบยุคใหม่ HVGP ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่คือการผสมผสานระหว่างความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกกับระบบการร่อนควบคุมขั้นสูงมันถูกยิงออกไปด้วยความเร็วสูงสุดตั้งแต่ต้นทาง จากนั้นจะเข้าสู่โหมดการร่อนที่ควบคุมได้ เพื่อหลบหลีกการตรวจจับและการสกัดกั้นของฝ่ายตรงข้าม ข้อดีคือมันสามารถปรับเส้นทางกลางอากาศทำให้การคาดเดาแทบเป็นไปไม่ได้ อาวุธชนิดนี้เกิดจากแนวคิดว่า ถ้าเรายิงเร็วพอและเปลี่ยนทิศได้ตลอด จะไม่มีใครหยุดเราได้ และ HVGP ก็ทำได้จริงๆ ความเร็วของมันอยู่ในระดับมากกว่าแมท 5 หรือประมาณ 6,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปซึ่งเร็วกว่ากระสุนปืนหลายสิบเท่า คิดดูว่าหากยิงจากระยะหลายร้อยกิโลเมตร เป้าหมายจะมีเวลาแค่ไม่กี่นาทีหรือแม้แต่วินาทีในการตอบสนอง ประเทศที่พัฒนา HVGP อย่างจริงจังหนึ่งในนั้นคือญี่ปุ่นโดยมีเป้าหมายให้เป็นอาวุธยุทธศาสตร์สำหรับป้องกันหมู่เกาะ และสามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วหากเกิดสถานการณ์คุกคาม ญี่ปุ่นเลือกใช้แนวคิดการติดตั้ง HVGP บนแท่นยิงเคลื่อนที่เพื่อให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลา ลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีตอบกลับ โครงสร้างของ HVGP มีหัวรบที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์อย่างละเอียด เพื่อให้สามารถร่อนในชั้นบรรยากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความร้อนและแรงดันที่เกิดจากการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนั้นมหาศาล วัสดุที่ใช้ต้องทนต่ออุณหภูมิหลายพันองศาเซลเซียส โดยไม่เสียรูปหรือสูญเสียสมรรถนะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมการพัฒนาอาวุธชนิดนี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงทั้งด้านวัสดุศาสตร์และวิศวกรรมการบิน หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ HVGP คือความสามารถในการโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนบกและในทะเล สำหรับการโจมตีทางทะเล HVGP สามารถเล็งไปที่เรือรบของศัตรูที่เคลื่อนที่อยู่ได้ ด้วยการปรับเส้นทางร่อนและใช้ระบบนำวิถีขั้นสูง ทำให้สามารถตีเป้าหมายเคลื่อนที่ด้วยความแม่นยำสูง ในแง่การป้องกันประเทศเทคโนโลยีนี้ทำให้เรือรบข้าศึกแทบไม่มีโอกาสรอดหากถูกล็อกเป้า นอกจากนี้ HVGP ยังถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งหัวรบแบบเจาะเกราะ เพื่อทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา เช่นบังเกอร์ป้อมปืนหรือฐานทัพใต้ดินการโจมตีในลักษณะนี้มีความได้เปรียบเพราะสามารถสร้างแรงปะทะมหาศาลก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะตอบโต้ทัน ในเชิงยุทธศาสตร์อาวุธความเร็วสูงแบบนี้ทำให้สมดุลของสงครามเปลี่ยนไปอย่างมาก เดิมทีระบบป้องกันขีปนาวุธของหลายประเทศถูกออกแบบมาเพื่อดักจับขีปนาวุธแบบวิถีโค้งหรือความเร็วต่ำกว่าไฮเปอร์โซนิก แต่เมื่อ HVGP เข้ามาเกมนี้ก็แทบจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เนื่องจากเรดาร์และระบบสกัดกั้นมีเวลาตอบสนองน้อยมาก แถมเส้นทางการบินยังซับซ้อน สิ่งที่น่าสนใจคือ HVGP ไม่ได้มีประโยชน์แค่ในสงครามแต่ยังสามารถใช้เป็นอาวุธยับยั้งเชิงจิตวิทยาได้ การที่ประเทศหนึ่งประกาศว่ามีอาวุธชนิดนี้พร้อมใช้งาน ก็เพียงพอที่จะทำให้คู่แข่งต้องคิดหนักก่อนจะก้าวข้ามเส้นแดง เพราะความเสี่ยงสูงเกินไป อย่างไรก็ตามการพัฒนา HVGP ก็มีข้อท้าทายหลายด้านค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะต้องใช้เทคโนโลยีชั้นสูงและวัสดุพิเศษ การทดสอบก็ซับซ้อนเนื่องจากต้องจำลองสภาพความเร็วสูงและความร้อนสูงแบบสุดขีด อีกทั้งยังมีข้อถกเถียงทางการเมืองและจริยธรรม เพราะอาวุธประเภทนี้อาจทำให้การแข่งขันด้านอาวุธร้อนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้ามองในมุมเทคโนโลยี HVGP ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่จากยุคขีปนาวุธแบบเดิม การผสมผสานระหว่างความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกกับการควบคุมเส้นทางการร่อนทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ยากจะรับมือที่สุดในปัจจุบัน และหากเทคโนโลยีนี้พัฒนาต่อไปจนสมบูรณ์ อาจเห็นการติดตั้งบนเรือรบเครื่องบินหรือแม้แต่ระบบยิงจากอวกาศ ในสนามรบอนาคตเราอาจเห็น HVGP ทำงานร่วมกับโดรนสอดแนมระบบเรดาร์ขั้นสูงและ AI ที่ช่วยคำนวณเส้นทางโจมตีแบบเรียลไทม์ทำให้ความแม่นยำสูงขึ้นอีกหลายเท่า ลองจินตนาการถึงการโจมตีที่เริ่มจากการตรวจจับเป้าหมายด้วยดาวเทียม ส่งข้อมูลไปยังศูนย์ควบคุมและภายในไม่กี่นาที HVGP ก็ถูกปล่อยออกไปพุ่งตรงสู่เป้าหมายแบบไม่ให้มีเวลาแม้แต่จะหายใจ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีรถยนต์หรือเครื่องยนต์ความเร็วสูง อาจมองว่า HVGP ก็คือซุปเปอร์คาร์ของโลกอาวุธ เพราะแนวคิดคล้ายกันคือใช้พลังงานและการออกแบบขั้นสูงเพื่อรีดประสิทธิภาพสูงสุดออกมา ความแตกต่างคือแทนที่จะไล่ล่าความเร็วบนถนน HVGP ไล่ล่าความเร็วในอากาศและสนามรบ ทุกวันนี้หลายประเทศยังคงเก็บรายละเอียดของ HVGP ไว้อย่างลับสุดยอดข้อมูลที่เรารู้ส่วนมากมาจากรายงานของสื่อและการแถลงข่าวของรัฐบาล แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคืออาวุธชนิดนี้จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในอนาคต และอาจกลายเป็นตัวชี้ชะตาของสมรภูมิหลายแห่ง เมื่อมองย้อนกลับไปเพียง 10 ปีก่อน คงไม่มีใครเชื่อว่าเราจะมีเทคโนโลยีที่ยิงขีปนาวุธได้เร็วขนาดนี้ และยังบังคับทิศทางได้กลางอากาศ แต่ตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นจริง และกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วโลกขององค์การรบกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ความเร็วคือทุกสิ่ง และ HVGP ก็คือเครื่องพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้นได้ดีที่สุด แม้ว่าเทคโนโลยีนี้จะน่าทึ่งเพียงใด แต่ก็ยังมีคำถามว่าเมื่อถึงวันที่ HVGP ถูกใช้อย่างเต็มรูปแบบโลกจะปลอดภัยขึ้นหรือกลับกลายเป็นอันตรายมากกว่าเดิม ไม่มีใครตอบได้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เส้นแบ่งระหว่างวิทยาศาสตร์และจินตนาการบางลงทุกที